แม่ตู่คือใครคะ
อ๋อแม่ตู่แล้วแม่ตู่เป็นแม่น้องน้ำอยู่สระบุรี เป็น แม่ค้าแม่ก็ขายของชำอยู่ที่บ้านแล้วก็ขายก๋วยเตี๋ยวบ้างเล็กน้อยอะไรเงี้ย
มารู้จักพระเยซูได้อย่างไรคะ
ที่ได้มารู้จักกับพระเยซูเพราะว่า น้องน้ำเขาเห็นแม่มีความทุกข์มีภาระหนี้สินมี ติดเหล้าติดการพนันอะไรมากมายเนี่ย น้องน้ำก็เลยบอกว่า เดี๋ยวหนูจะพาแม่มาหาพระเยซู ตอนแรกเลยอ่ะแม่ก็ยังไม่ได้รับเชื่อ แต่ว่าขอบใจน้องน้ำนะน้ำมีความมานะนะ น้องน้ำก็พาแม่มาโบสถ์ทุกอาทิตย์เมื่อก่อนกลุ่มเซเว่นพิทิพย์เนาะวันพฤหัสน้องน้ำก็พาไป พอพาแม่ไปแม่ก็ได้รู้จักกับพระเยซู ได้ฟังคำเทศนาฟังคำพยานแม่ก็มีความรู้สึก พระเยซูดีจริงนะเปลี่ยนชีวิตคนได้ รักษาโรคหายได้คนเป็นโรคเรื้อนก็หายได้แล้วก็คนติดเหล้าติดบุหรี่ติดการพนันอะไรนะตีอะตีน้อยอะ ก็เคยติดการพนันอะไรแม่ฟังคำพยานแม่ก็ก็ยังเลิกได้แม่มีความเชื่อ
ชีวิตหลังพบพระเยซูเป็นอย่างไรบ้างคะ
แต่พอแม่มารับเชื่อพระเยซูแม่ก็เลยมีความเชื่อว่าพระเจ้าเปลี่ยนได้จริงๆนะอะไรเงี้ยแม่ก็อธิษฐานหลายๆอย่างแต่เหล้า กับการพนัน พอแม่มารับเชื่อพระเจ้าแม่ก็เลิกไปเองนะค่อยๆเลิกค่อยๆมีฟังเทศนาจากอาจารย์แม่ก็ค่อยๆเลิกไปแต่บุหรี่แม่อธิษฐานอยู่2 ปีแม่เลิกบุหรี่ได้เนี่ยแม่เลยสุดใจแม่บอกพระเจ้ามีจริงนะถ้าพระเจ้าไม่มีจริงอ่ะเปลี่ยนชีวิตแม่ไม่ได้แล้ว ประเด็นสำคัญคือว่าแม่เนี่ยมีโรคสะเก็ดเงิน โรคสะเก็ดเงินของแม่เป็นมาตั้งแต่ปี 41แม่ก็อธิษฐานนะให้พระเจ้ารักษาแม่แต่ทุกสิ่งทุกอย่างที่แม่อธิษฐานพระเจ้าตอบแม่ แม่เลยสุดใจจากแม่ คือแต่ก่อนเนี่ยแม่เห็นแม่จะขับรถมาโบสถ์ทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์แต่ช่วงระยะหลังๆเนี่ยแม่ร่างกายไม่ค่อยดีไง ที่แม่ขายของด้วยก็นอนดึก แม่ก็ขอบคุณน้องน้ำที่พาแม่ มาในครอบครัว พระเยซู ขอบคุณทุกๆคนในครอบครัว Kingdom of God พอเวลาแม่มา Kingdom แม่รู้สึกแบบ แม่มีญาติพี่น้องทุกคนอ่ะทั้งลูกๆหลานๆทุกคนก็สวัสดีแม่ตู่เลยเขาก็ลบหลักแล้วพอเข้ามาแล้วเหมือนอบอุ่นนะเหมือนครอบครัวแม่อยู่ที่นี่
อยากบอกอะไรกับพระเยซูบ้างคะ
ก็ขอบคุณพระเจ้าที่ พระเจ้าจะ ตอบคำถาม ทุกคำถาม แม่ก็เลยสุดใจของแม่ แม่เชื่อว่าพระเจ้ามีพระบิดาพระเยซูมีจริงเนี่ย แม่เชื่อมีความเชื่อว่าพระเยซูรักแม่แล้วก็รักครอบครัวแม่ แล้วก็จะดูแลครอบครัวแม่ ขอบคุณพระเยซู
และสำหรับท่านไหนนะคะที่สนใจอยากจะรู้จักเรื่องราวพระเยซูคริสต์มากขึ้น อยากจะขอเชิญชวนนะคะให้แอดไลน์ของคริสตจักรเข้ามาได้เลยนะคะ สามารถสแกนผ่านภาพที่ปรากฏบนหน้าจอนี้ได้เลยค่ะ หรือว่าแอดมาที่ Line @KGCB ได้เลยค่ะ ขอพระเจ้าอวยพรนะคะ